เดี๋ยวบ่ายบ่ายวันนี้เราจะไปดูหนัง แต่ว่าการดูหนังครั้งนี้มันก็จะแตกต่างออกไปเป็นความตั้งใจของอาจารย์ โดยเฉพาะพวกอาจารย์อาจารย์เนสอาจารย์อู๋คือ ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่า เวลาที่เราดูหนังเนี่ยคือปกติเราก็ดูดูเพื่อความบันเทิงดูในโหมดที่เราชอบ ในรูปแบบของนักเรียนสถาปัตยกรรมเนี่ยการดูหนังเนี่ยมันมีเรื่องอื่นที่แทรกซึมเข้ามา มันมีเรื่องอื่นที่เพิ่มมุมมองของเราเข้ามา แต่ไม่ต้องเกรงนะ คือหมายถึงว่าไม่ต้องไปนั่งแบบจับพินิจพิเคราะห์ให้คะแนนหนังแบบพวกให้รางวัลหนังเราเราไม่ได้ทำอย่างนั้น แต่ว่าสิ่งที่งานสถาปัตยกรรมกับหนังเนี่ยคือ architecture กับฟิล์มเนี่ยมัน relate กันเนี่ยมันคือ architecture มันคือพูดถึงเรื่อง space ถูกป่ะครับผม ส่วนหนังเนี่ยมันเป็น time time ในที่นี้ก็คือว่ามันเป็นณช่วงเวลาหนึ่งที่กำหนด period นั้นให้เรารู้ว่าเราย้อนกลับไป ในช่วงเวลาดังกล่าว หรือว่าเราข้ามไปในอนาคตหนังมันสามารถสร้างมุมมองที่แตกต่างกันออกมาได้ คราวนี้เรามาดูว่าในเรื่องของภาพยนตร์กับงานสถาปัตยกรรมเนี่ยมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันบ้าง ในความเกี่ยวข้องของมันเนี่ยมันบอกว่าภาพยนตร์และงานสถาปัตยกรรมเนี่ยมันเชื่อมโยงกัน มันเป็นการแสดงออกของวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของพื้นที่ว่าง เวลาแล้วก็ผู้คน มันใช้การเล่าเรื่องเชิงพื้นที่เพื่อจัดการกับสถานการณ์ของมนุษย์ นั่นก็หมายถึงว่ามันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันก็คือมันใช้ในเรื่องของการจัดการพื้นที่ว่างมนุษย์ แล้วก็เวลาเอามาเกี่ยวข้องโดยมีเรื่องราวผ่านของวัฒนธรรม สังเกตคือการแต่งตัวของหนัง การสมจริงของหนังเนี่ยมันสร้างให้เกิดวัฒนธรรมขึ้นมาบางอย่าง อาจจะเป็นวัฒนธรรมในเชิงโลกเสมือนก็คือไม่มีเกิดขึ้นจริง หรือเป็นวัฒนธรรมที่อิงมาจากรากเหง้าของมนุษย์ที่ผ่านมาสถาปนิกเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นคล้ายๆกับผู้กำกับของการทำภาพยนตร์ คือผู้กำกับของภาพยนตร์ก็คือการมองถึงเรื่องภาพรวมองค์รวมโดยหมดสถาปนิกเองก็ทำหน้าที่อย่างนั้นน่ะเพียงแต่ว่าผู้กำกับภาพยนตร์เนี่ยเขาจดจดจ้องจ้องอยู่กับหนังถูกไหมส่วนเราเนี่ยจดจดจ้องจ้องอยู่กับเรื่องของการสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมาในพื้นที่ว่าง ฉะนั้นคือบทบาท อันนี้คือสำคัญนะฮะคือบท มันจะเป็นตัวช่วยกำกับบทของงานสถาปนิกก็คือการที่เรามีธีมมี conceptual ที่จะเล่าเรื่องราวนั้นน่ะมันจะเป็นการแสดงออกและถ่ายทอดในงานสถาปัตยกรรมชิ้นนั้นๆขอย้อนกลับไปนิดนึงคือคือมันมี theory เกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ของพื้นที่ว่างกับเวลา พื้นที่ว่างกับเวลาเนี้ยถ้าเปรียบเทียบเอาง่ายๆก็คือภาพยนตร์เนี่ยมันเป็น dynamic มันเป็นแรงขับเคลื่อนที่รวดเร็ว เราสามารถที่จะบอกถึงอาณาจักรหนึ่งจนล่มสลายไปเนี่ยภายในสองชั่วโมงครึ่งถูกไหมฮะคือมันเป็น dynamic มันเคลื่อนที่ไปด้วยความรวดเร็ว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยงานสถาปัตยกรรมเนี่ยมันก็คือมันเกิดขึ้นกับมุมมองในกรอบกรอบหนึ่งณเวลาหนึ่งแต่ว่ามันมีเวลาที่กระจายออกไปมากกว่า นั่นหมายถึงว่างานสถาปัตยกรรมที่ดีเนี่ยมันไม่ได้ถูกวัดคุณค่า ในตัวสถาปนิกเองหรือว่าเจ้าของโครงการแต่มันถูกวัดคุณค่าเมื่อมันสร้างเสร็จและอาคารเนี้ยมันผ่านการใช้งานคือเราเป็นสถาปนิกเนี่ยเราอาจจะบอกว่างานเราดีเราภูมิใจได้แต่จริงๆแล้วมันไม่ดีจริงสิ่งที่จะบอกได้คือการที่คนเข้าไปใช้งานชิ้นนั้นๆคืออย่างน้อยห้องน้ำหนึ่งห้องที่คุณออกแบบ คนที่เข้าไปใช้เนี่ยมีประสบการณ์เขาก็จะต้อง เป็นคนกำกับหรือว่าเป็นคนบอกเล่ามันก็เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนหนังเรื่องนึงเนี่ยคือคนดู ออกไปแล้วเนี่ยเราก็ได้พอยท์ที่แตกต่างกันนั่นคือเป็นประเด็นของการดูหนังที่ดีหนังที่ดีไม่ควรมีมุมมองแบบเส้นเดียว คือด้านเดียวคือคุณไปดูกันสิบคนอย่างเงี้ยคุณก็ คุณก็ต้องมีความรู้สึกแตกต่างกันในเชิงประสบการณ์ที่แตกต่างกันแต่ละคนไปมันมีบทความเนี้ยอันนี้ที่ผมคัดมาให้อันนี้น่าสนใจตรงเขาบอกว่าในการปฏิบัติของทั้งสองทั้งสองสิ่งเนี้ยก็คือหนังกับงานสถาปัตยกรรมเนี่ยเวลาอาจแปลเป็นหน่วยวัดการเคลื่อนไหวและการครอบครองพื้นที่นอกเหนือจากสถาปัตยกรรมที่ใช้ความรู้เกี่ยวกับทิวทัศน์และก็เมืองที่ใช้เป็นฉากหลังสำหรับภาพเคลื่อนไหววาทกรรมของภาพยนตร์มีส่วนร่วมเป็นอย่างมากในการกำหนดรูปแบบและวิจารณ์สภาพแวดล้อมนั่นหมายถึงวาทกรรมก็คือบทคำพูดบทกำกับที่ใช้ถูกไหมฮะมันจะมีวลีท่อนฮิตๆเหมือนเรื่องเพื่อนสนิทมั้งเคยดูป่ะเพื่อนสนิทวาทกรรมของมันก็คือแบบมันเหมือนมีบทตอนนึงที่เขาบอกว่าเพื่อนกูรักมึงว่ะคือมันเป็นความหมายของเวลาเราเป็นเพื่อนกับใครเนี่ยมันก็จะใช้คำว่ากูมึงแต่เมื่อมันแปลเปลี่ยนสถานะใช่ไหมฮะคือมันเป็นการถ่ายทอดบทบทบทหนึ่งเนี่ยมันสร้าง มันสร้างประสบการณ์ร่วมกับผู้ชมหมายถึงว่าคุณก็จะรู้สึกว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนกันมายาวนานทั้งที่จริงมันเพิ่งผ่านมาประมาณชั่วโมงเดียวถูกไหมฮะมันก็จะมีหนังอย่างเช่นในเรื่อง ด้านมุมหนึ่ง Sin City น่าจะไม่เคยดูกันเนาะใครเคยดูหนังเรื่องนี้มั่งยกมือขึ้น Sin City เนี่ยเป็นเรื่องที่ถ่ายทอดงานสถาปัตยกรรมในลักษณะเชิงเป็นยูโทเปียที่เป็นภาพเสมือนคือหนังเรื่องนี้นะฮะคือถ่ายทำด้วยภาพสีทั้งหมดแล้วก็ใช้ฉากหลังของเมืองเนี่ยมาซ้อนทับหลายๆเมืองเข้าแล้วก็แปลงฟิล์มอันเนี้ยเป็นขาวดำเพื่อต้องการหนึ่งเจตนาของเขาคือเคารพในเรื่องของลักษณะของภาพยนตร์ที่เป็นฟิล์มนัวฟิล์มขาวดำสมัยก่อนกับอย่างที่สองคือต้องการทำให้เวลาเนี่ยมันหยุดนิ่งคือมันหายไป background ของฉากงานสถาปัตยกรรมในหนังเรื่อง Sin City เนี่ยจะเป็นตัวเล่าเรื่องผ่าน approach ถ้าจำได้ที่อาจารย์แชมป์บอกในการวางมุมกล้องดูดูลักษณะถ้าเรายังจำเลคเชอร์ได้นะฮะคือมันจะเป็นการสร้าง character ของตัวละครตัวละครจะถูกเล่าผ่านงานฉากหลังที่เป็นขาวดำเป็นเมืองที่ไม่มีอยู่จริงแต่ทุกคนมีส่วนร่วมนั่นก็หมายถึงเขาเอาหลายๆเมืองมา mix ผสมกันเพื่อให้เกิดความเป็นส่วนร่วมหนังเรื่องนี้มันสะท้อนถึงบทบาทของงานสถาปัตยกรรมที่มีผลเป็นอย่างมากก็คือหมายถึงว่าเอฟเฟกต์ของเมืองที่แปรเปลี่ยนไปเนี่ยเดิมทีมันถูกออกแบบไว้อย่างหนึ่งถูกไหมครับผมเมื่อมันถูกมาถ่ายทอดเป็นฉากหลังแบบหนึ่งมันก็ทำหน้าที่อีกแบบหนึ่งได้อย่างสมบูรณ์ส่วนเรื่อง The Day After Tomorrow มีใครเคยดูนี่หนังใหม่น่าจะเคยดู เอาจริงเหรอ พวกคุณดูหนังเรื่องอะไรกันบ้างเอางี้ก่อน ตั้งแต่เองเกิด The Day After Tomorrow เนี่ยมันเป็นการสร้างกรอบของเวลาอีกแบบที่สมบูรณ์แบบ คือมันเป็นหนังที่พูดถึงยูโทเปียกับดิสโทเปีย คือมันมีเมืองมหานครนิวยอร์กที่สมบูรณ์ แล้วมันก็ใส่เอฟเฟกต์ในเรื่องของมหันตภัยจากธรรมชาติ จนสุดท้ายเนี่ยเมืองมันล่มสลายลงไป มันทำให้มองเห็น period period หนึ่ง สร้างฉากจำลองขึ้นมาในโลกเสมือนที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเกิดขึ้นได้กับเมือง มันคือการสร้าง space ขึ้นมาอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดเรามองไปที่ลึกซึ้งเนี่ยจริงๆแล้วคือมันทำให้คุณเชื่อว่ามันมีสิทธิ์ที่เมืองเมืองหนึ่งที่เราเคยอยู่สมบูรณ์เนี่ยเหมือนมองเทพใช่ไหมฮะวันหนึ่งมันอาจจะถูกพายุหิมะเข้าน้ำท่วม แล้วมันก็มาลายหายไปเรามีความเชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้เรามีความเชื่อว่าเมืองมันจะพังทลายลงมายังไงนั้นหนังเรื่องนี้ส่วนสำคัญคือมันคือการรื้อสร้างงานสถาปัตยกรรมในกรอบคือเรื่องดำเนินผ่าน period ไปเนี่ยมันจะไม่มีสิทธิ์เป็นความเป็นจริงได้เลยถ้าเกิดว่าเมืองมันไม่ถูกทำลายเป็นงานสถาปัตยกรรมในแง่มุมมองที่ว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายเพราะฉะนั้นเราจะสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาความเชื่อมันก็จะลดน้อยลงถูกไหมฮะแต่พอเราสร้างเมืองที่มันมีอยู่แล้วสิ่งที่เราเคยเห็นว่าเป็น symbolic ของเมืองนี้คือเทพีสันติภาพหรือว่าตึกใหญ่ๆมันหายไปนั่นคือการสิ่งเชื่อมโยงของเรื่องของ space กับ time อันนี้พูดได้ง่ายๆก็คือ space ก็คือพื้นที่ของเมืองนั้นๆแต่ timing มันเปลี่ยนไปเวลามันเปลี่ยนไปมันเกิดมิติสัมพันธ์ที่สี่เมื่อเวลามันเปลี่ยนไปมันเกิดความเชื่อความนึกคิดไตร่ตรองว่าเป็นไปได้นะมันเป็นหนังที่ใช้งานสถาปัตยกรรมมาเล่าเรื่องในอีกแบบหนึ่งคราวนี้มันจะมีตัวในเรื่องของ Shrinking Map Shrinking Map เนี่ยมันเป็นในยุคปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นี่เขาเปรียบเทียบ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาคือจริงๆโลกเราเนี่ยมันถูกย่อให้เล็กลงเมื่อปีที่เก่าโลกมันใหญ่ Shrinking Map เนี่ยเขากำลังพูดถึงว่าวัฒนธรรมของโลกเนี่ยมันเล็กลงทุกวันนี้มันเชื่อมต่อกันด้วยรวดเร็วอันนี้เป็น งานวิจัยที่เกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ซึ่งงานนี้เขาทำนายว่าอนาคตโลกเนี่ยมันจะจิ๋วซึ่งมันก็จริงเพราะว่าทุกวันนี้คุณสามารถที่จะอยากไปเมืองไหนคุณก็เข้า Google Street คุณสามารถลงตัวเองลงไปได้โลกที่เล็กลงไม่ได้หมายความว่าโลกมันหดถูกไหมฮะแต่ว่าโลกอ่ะมันเล็กลงด้วยเทคโนโลยีมันเล็กลงด้วยทัศนคติของมนุษย์นั่นหมายถึงว่าเมื่อก่อนเวลาถ้าเกิดผม เป็นคนต่างจังหวัดถ้าแม่จะพามากรุงเทพเนี่ยผมรู้สึกว่ากรุงเทพแม่งไกลเพราะผมต้องนั่งรถทัวร์หกชั่วโมงมีถนนสองเลน แล้วผมรู้เลยชะตากรรมประสบการณ์ที่เกิดขึ้นคือผมต้องนั่งแล้วต้องระวังไอ้กระจกคันข้างหน้าจะถุยน้ำลายเพราะมันจะวกกลับมาที่ด้านหลังก็ต้องเปิดกระจกไว้ครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นโลกมันไกลนี่ขนาดจากพิษณุโลกมากรุงเทพแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกคุณสามารถคลิกตั๋วออนไลน์ว่า โปรไฟไหม้กูจะไปเที่ยวญี่ปุ่นเกาหลีคือเมื่อก่อนการไปประเทศพวกนี้คือเป็นเรื่องยากมากนะต่างประเทศแรกที่ผมได้ไปเนี่ยคือลาวซึ่งผมก็รู้สึกว่าแม่งเท่สุดๆโคตรคูลเลยอะแต่เดี๋ยวนี้คือคุณขับรถผ่านไปได้เลยอะคือโลกมันเล็กลงเพราะฉะนั้นเมื่อโลกมันเล็กลง นั่นหมายถึงว่ามันทำให้คุณมีความเกี่ยวโยง คุณดูหนังเนี่ยคุณไม่เคยไปมหานครนิวยอร์กแต่คุณรู้เรื่องเกี่ยวกับนิวยอร์กแต่ในสมัยผมเนี่ยถ้าดูหนังเรื่อง The Day After Tomorrow เนี่ยคือผมอาจจะรู้สึกว่าเชี่ยแม่งเมืองไหนวะนึกออกว่าแต่พวกคุณแม้ประสบการณ์มันถูกบีบอัดเข้ามาในเรื่องสารสนเทศ คุณมีความรู้ที่มากขึ้น คุณมีข้อมูลชุดข้อมูลที่เยอะขึ้น คุณก็เลยมีประสบการณ์ร่วมที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นเหมือนการ การคลั่งไคล้วัฒนธรรม K-ป๊อป อ่ะคือ K-ป๊อป เขาไม่ได้ตลาดใหญ่กับไม่ใช่กลุ่มเกาหลีเองด้วยกันนะ ตลาดใหญ่คือกลุ่มของพวกเราเนี่ยมันคือโลกมันหดเล็กลง คุณไม่ได้ กินกิมจิอ่ะแต่คุณก็รู้สึกว่าคุณผูกพันกับกิมจิ คุณรักชุด คุณอยากจะเรียกแฟนคุณว่าอะไรนะพี่ชายใช่ไหมเอ่อโอป้าอย่างเงี้ยคือมันมันเป็นกระบวนการที่เมื่อโลกมันมันมันหดเล็กลง หลังจากเรารู้เรื่องว่าโลกมันเล็กลงแล้วเนี่ยเรามาดูว่างานสถาปัตยกรรมเนี่ยมันสร้างอิทธิพล มันสร้างปรากฏการณ์ยังไงให้กับตัวภาพยนตร์ คราวนี้การผสมผสานระหว่างงานสถาปัตยกรรมกับภาพยนตร์เนี่ยในการเรียนรู้เชิงสถาปัตยกรรมนะ อันนี้ผมจะพูดการเรียนรู้เชิงสถาปัตยกรรมคือเรื่องหนังอย่างอื่นเนี่ยผมก็มีอีกมุมนะ คือผมก็ไม่ใช่แบบเป็นคนที่แบบไปดูหนังแล้วกูไปเที่ยวนั่งดูตึกดูสเปซดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ การที่เราจะเรียนรู้ สิ่งใดขึ้นมาเนี่ยมันต้องใช้ awareness awareness มันคือการสำเนียกที่จะรู้ คือถ้าคุณไม่พยายามแทรกตัวเข้าไปที่จะรู้สิ่งนั้นไม่มีวัน คือคุณอย่าคิดว่าเฮ้ยคนที่รู้เรื่องพวกนี้เขาเก่งมาตั้งแต่เกิด โดยเฉพาะอาชีพงานสถาปนิกเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแม่งระยะยาวพิสูจน์กันยาวนานมากหนึ่ง period ของคนแม่งอาจจะใช้เวลาถึง สามสิบสี่สิบ ปีที่จะพิสูจน์ proof ไอเดียว่าของตัวเองถูก เพราะฉะนั้นมันคือการที่จะสำเนียกที่จะรู้ เราต้องมีความตั้งใจที่จะเข้าไปศึกษา เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เนี่ยของงานสถาปัตยกรรมเนี่ยมันก็คือการที่เราจะต้องมีการสำรวจการมีอยู่ของเครื่องมือทางสถาปัตยกรรม ซึ่งเราได้เรียนไปแล้วเนาะเครื่องมือสถาปัตยกรรมมีอะไรบ้างตอบให้ชื่นใจหน่อยดิโอ้โหเงียบเว้ย organization น่ะอ่ะยกตัวอย่างเครื่องมือสถาปัตยกรรมมีอะไรบ้างมี T-slice <laughs> adjust grid radiant พวกนี้นี่คือเครื่องมือที่เราใช้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้จักทฤษฎีของทางเครื่องมือเนี่ยเราจะมีมุมมองที่มีเลนที่เปิดกว้างขึ้นถ้าเราเปิดใจ อันนี้สำคัญนะ ผมเวลาทำทำเลคเชอร์เนี่ยผมพยายามนั่งนึกว่าเมื่อตอนปีหนึ่งผมมีความรู้สึกกับหนังกับงานสถาปัตยกรรมยังไง คือหนังในตอนปีหนึ่งเนี่ยผมถ้าจำไม่ผิดผมชอบเรื่องรักเอยซึ่งคุณก็ไม่น่าจะเคยได้ดูเนาะนิ้งนิ้งนิ้งแสดงคือรักเอยเนี่ย มันเป็นเรื่องของคนสามคนนะที่ผมเล่าให้ฟัง ผู้ชายสองหญิงหนึ่งนะแล้วก็รักกันไปรักกันมา แต่ว่าความสนใจความสัมพันธ์ของผมที่ที่เริ่มรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้คืออาจารย์ในชั้นเรียนเนี่ยเขาเอามาพูดว่าคอนเซปต์ของเรื่องคือเขาต้องการแสดงออกถึงรักที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเขาเลยเลือกฉากที่เป็นไร่เป็นสวนเขาพยายามหลีกคนออกไปจากชีวิต ของเมืองออกจากสถาปัตยกรรม แล้วก็ให้คนลองมองถึงความสวยงามของธรรมชาติ ซึ่งซึ่งอันเนี้ยก็เป็นวิธีการที่เออค่อยๆที่เราจะเรียนรู้จากงานสถาปัตยกรรม มันก็มีหนังสุดเด็ดที่อยากแนะนำคือ Blade Runner เนี่ยซึ่งหนังเรื่องนี้เมื่อเมืองเนี่ยที่สมบูรณ์ยูโทเปียอีกแล้วคือโลกในอุดมคติของมนุษย์เนี่ยมันถูกสภาพแวดล้อมแปลเปลี่ยนกลายเป็นเมืองที่พังคือเขาเรียกว่าดิสโทเปียใช่ไหมฮะวิธีการเล่าเรื่องของเรื่องนี้มันคือการเล่าเรื่อง timing ที่ที่ซ้อนทับกันในสภาวะที่เมืองเมืองนึงเนี่ยมันถูกแปลเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งแต่คนยังต้องใช้ชีวิตอยู่ในขยะที่เคยเจริญรุ่งเรืองนึกออกไหมฮะคือมันทำให้สภาพจิตใจของตัวละครหลักเนี่ยมันมีความรู้สึกขัดแย้งมีปมย้อนแย้งถ้ามีโอกาสจดไว้หน่อยผมอยากแนะนำให้ไปดูเรื่องนี้หนึ่งในสิบเรื่องที่นักเรียนสถาปัตยกรรมควรจะต้องดูคือหนังเรื่องนี้ดีมากผมดูหลายรอบเลยเพราะว่าโหลดแล้วมันกระตุก <laughs> เรื่องหนึ่ง Parasite อันนี้น่าจะเคยดูนะเคยดูไหมใครเคยดู Parasite ยกมือขึ้นให้ชื่นใจหน่อยดิดูแล้วได้อะไรบ้างการแบ่งแยกชนชั้นจากอะไรครับความรวยความจน อ่ะห้องลับแล้วยังไงครับโอ้นี่ดูทั้งเรื่องคุณรู้ว่ามีห้องลับอย่างเดียวแล้วคุณออกเลยกินป๊อปคอร์นผมเดาเลยว่าคุณกินป๊อปคอร์นกับโค้กชุดใหญ่มีใครเคยดูแล้วรู้สึกอื่นอีกเรื่องการแบ่งชนชั้นแล้วคุณดูแล้วคุณรู้สึกว่าบ้านของคนรวยอันนี้เราคุยมาในเรื่องของงานสถาปัตยกรรมคุณว่าบ้านของคนรวยกับคนจนในหนังเรื่องนี้มันต่างกันตรงไหนใช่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 เพราะนั้นความแตกต่างในในเชิงกายภาพใช่ไหมที่เรามองเห็นแล้วพวกเรารู้รู้ความหมายของ parasite ไหม parasite แปลว่าอะไรเอ่ยปรสิตปรสิตคืออะไรครับ ยืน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 ผมสนใจมากเลยผมจะไปใกล้ๆแล้วคุณ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านปรสิตเฮ้ยหลีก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 ทางหลีกทาง คุณกำลังจะพูดถึงเพื่อนบางคนที่เป็นเพื่อนสนิทคุณอย่างนั้นใช่ป่ะ
หนูว่าไปเกาะเขาค่ะ
อ๋อ คุณคือปรสิตอ๋อ
ใช่
เช่นอะไรบ้างเช่นเขามีขนมแต่เราไม่อยากเสียตังค์เราเราก็ไปกินขนมของเขาแกล้งคุยเรื่องตลกโปกฮาอะไรไปใช่ป่ะ
ก็ได้ค่ะ ถ้ามองเป็นสัตว์ก็เหมือนแบบว่าไปไปอาศัยเขาแล้วเขาก็ตายแต่ว่าเราอะได้อยู่รอดอะไรประมาณนั้นนะคะ
อ่าอ่าอ่านั่นส่วนหนึ่งนั่นส่วนหนึ่งคราวนี้หนังเรื่องนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าบ้านหลังนี้มันถูกออกแบบเป็นพล็อตหลักของหนังเรื่องนี้โดยการผ่านชื่อสถาปนิกจำลองนั่นหมายถึงว่าบ้านหลังนี้มันออกแบบมาเพื่อเฉพาะหนังหลังนี้เขาเปรียบเทียบในเชิงอุปมาความจนกับความรวยคือเขาต้องการให้เห็น space ก็คือว่าคนรวยมีสิทธิ์เข้าถึงพื้นที่ของแสงสว่างได้มากกว่าถ้าสังเกตบ้านของคนจนจะอยู่ใต้ดินผ่านช่องลอดแต่ว่าบ้านของคนรวยเนี่ยจะมีแสงผ่านเขาเลือกใช้โทนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยที่เป็นสีทึมทั้งหมดในบ้านหลังนี้เพื่อขับ landscape พื้นที่สีเขียวที่ถูกปิดล้อมจากภายนอกบ้านหลังนี้มีความทึบนั่นหมายถึงว่าชนชั้นในเกาหลีเนี่ยความรวยเนี่ยเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเข้าถึงยากแล้วก็อยู่ในกลุ่มของตัวเองเนี่ยนะความจนเนี่ยถูกเปิดเผยออกมาอย่างน่าเกลียดนี่คือการส่อเสียดของเชิงภาพยนตร์โดยผ่านงานสถาปัตยกรรมถ้าสังเกตเราจำฉากได้ที่ลูกผู้ชายเนี่ยกำลังจะเดินเข้าไปหาบ้านหลังนี้เขามองไม่เห็นบ้านหลังนี้ถูกป่ะฮะแล้วเขาต้องเดินขึ้นไป slope มันเป็นการไต่ของความลำบากที่ทำให้เห็นถึงจากวรรณะหนึ่งจะไปอีกวรรณะหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในเชิงการเปรียบเทียบเนี่ยคือสิ่งมีชีวิตที่อยู่รวมกันในโลกนี้เราเรียกว่า symbiosis symbiosis จะแบ่งออกเป็นอยู่สี่ระดับคือมีแบบพึ่งพา มีแบบเอาเปรียบใช่ไหมแต่ปรสิตคือสิ่งสุดท้ายของ symbiosis ปรสิตจะมีเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มี host host เนี่ยคือเป็นเหมือนบ้านปรสิตจะอยู่ไม่ได้เช่นพยาธิที่อยู่ในตัวเราถ้าเกิดคุณขี้ใช่ไหมแล้วจับพยาธิมาโยนไปปุ๊บไม่เกินหนึ่งนาทีมันจะตายทันทีมันจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ได้อยู่ในลำไส้คุณมันเป็นการอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างแยกออกไม่ได้เมื่อไม่มีคนรวยก็จะไม่มีคนจนถ้าไม่มีคนจนก็จะไม่มีคนรวยคราวนี้เรากลับมามองย้อนดูในงานสถาปัตยกรรมคือสังเกตว่าจังหวะลีลาของการใช้ sequence ที่เขาพยายามถ่ายทอดแม่บ้านคนหนึ่งเนี่ยที่เดินอยู่ในบ้านที่ลงอยู่ในใต้ดินเขาเปรียบเทียบให้เห็นถึงคนที่อยู่คาบเกี่ยวระหว่างความจนกับความรวยแล้วก็เป็นสิ่งที่แฝงตัวเป็นปรสิตอยู่แสงที่เข้ามาอยู่ในอาคารนี้จะเริ่มมีจังหวะที่มากขึ้นเมื่อเข้าถ้าเกิดเราลองกลับไปดูหนังในขณะที่มุมมองเหล่านี้ถ้าคุณจำภาพอันนี้ไว้นะแล้วไปดูหนังอีกทีนึงมันจะมีภาพที่พ่อของครอบครัวคนจนอ่ะมองผ่านลอดประตูหน้าต่างออกมามองข้างนอกนั่นคือหมายถึงว่ามุมมองพาโนรามาเดียวกันแบบเดียวกันแต่เมื่อคุณมีเลนของฐานะที่แตกต่างกันคุณจะได้สิทธิในการเข้าถึงพื้นที่ที่แตกต่างกันในเรื่องภาพยนตร์เนี่ยมันจะบอกถึงงานสถาปัตยกรรมในเชิง futurist ก็มีหนังเรื่องนี้ Inception เคยดูป่ะนี่น่าจะเป็นหนังที่ดีที่สุดของคริสโตเฟอร์โนแลนนะไหนใครเคยดูบ้างยกมือหน่อยเดี๋ยวจะได้เล่าเฮ้ยดูน้อยนะดูไม่จบคือเข้าไปสู่ความฝันแบบในหนังใช่ไหมคร่าวๆก็คือมันเป็นเรื่องของคนที่เข้าไปในโลกความฝันคือหนังเรื่องนี้มันมีพล็อตเรื่องยึดโยงมาจากทฤษฎีของซิกมันฟรอยด์ของเรื่อง iceberg คือภูเขาน้ำแข็งนั่นหมายถึงว่ายอดน้ำแข็งที่คุณเห็นอยู่อะอยู่เหนือทะเลอะมันเป็นเพียงแค่หนึ่งในหนึ่งในสิบอีกเก้าส่วนเนี่ยมันถูกซ่อนอยู่ข้างใต้ของทะเลน้ำแข็งนั่นหมายถึงว่าระบบสมองเขาเอาทฤษฎีนี้เพื่อมาหยิบโยงเกี่ยวกับสมองของมนุษย์จริงๆคุณใช้สมองแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือความเป็นจริงนะในขณะที่คุณตื่นอยู่เนี่ยคุณใช้สมองแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันถูกฝังอยู่ในจินตนาการและเขามีความเชื่อว่ามันสร้างกลไกที่สามารถถ่ายทอดออกมาเนี่ยคุณจะต้องเจาะผ่านความฝันเข้าไปอันนี้คือทฤษฎีก่อนหนังเรื่องนี้ก็ใช้ทฤษฎีจากอย่างนี้คราวนี้หนังเนี่ยกำลังเล่าตัวพระเอกเนี่ยเป็นสถาปนิกและเขาต้องการที่จะหาสถาปนิกอีกคนหนึ่งซึ่งวิธีการจะเข้าถึงระบบความฝันเนี่ยเขากำลังจำลองให้เห็นถึงความซับซ้อนสิ่งที่คนคัดเลือกเข้ามาเนี่ยจากเด็กนักศึกษาที่เขาเรียนเนี่ยเขาเลือกเด็กคนหนึ่งจากการสเก็ตเขาวงกตเขาวงกตเนี่ยในอดีตเนี่ยคือมันเคยถูกทำไว้เพื่อขัง ปีศาจผมจำชื่อไม่ได้ที่หัวเป็นวัวตัวเป็นคนอ่ะเออมิโนทอร์คือหนังเรื่องนี้เขาก็เอาภาพจำลองเนี่ยของเขาวงกตชิ้นแรกที่คนคิดคือตอนนั้นเขาคิดจะขังปีศาจนี้ไว้เพื่อให้มันออกมาไม่ได้ในขณะเดียวกันเนี่ยหนังเรื่องนี้กำลังจะบอกว่าถ้าคุณไขเขาวงกตจากข้างนอกเนี่ยคุณจะเจาะเข้าไปในส่วนที่ลึกสุดที่ถูกฝังไว้ในประวัติศาสตร์ได้มันก็เป็นตัวเล่าเรื่องเพราะฉะนั้นงานสถาปัตยกรรมเนี่ยในหนังเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่เมื่อคุณมีความรู้มีตรรกะนี้อีกแบบหนึ่งเมื่อคุณเข้าไปสู่อีกโลกหนึ่งเนี่ยบรรทัดฐานคุณจะถูกเปลี่ยนไป ในความฝันนั้นเนี่ยมันไม่มีแรงดึงดูดมันไม่มีความเป็นจริงถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นงานสถาปัตยกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะถูกพรั่งพรูขึ้นมาจากความรู้สึกของคนคนนั้นซึ่งเรื่องนี้หลักๆมันจะแสดงให้เห็นถึงลักษณะการเคลื่อนไหวของของสถาปัตยกรรมเมืองคนคือคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยคือคนคนหนึ่งเนี่ยมันมีความสมบูรณ์อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้ใช้อยู่เพราะฉะนั้นวิธีการจะเจาะเข้าไปคุณจะต้องมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหนือกว่าเพื่อที่ให้เขาไม่มีระบบป้องกันออกมาอันนี้เป็นพล็อตเรื่องที่แต่ว่าสิ่งที่ถ่ายทอดเนี่ยหนังเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าดีที่คุณควรจะต้องไปดูถ้าเกิดจะนั่นภาพยนตร์เนี่ยในโดยเชิงสรุปมันก็คือตรรกะของการเล่าเรื่องที่แสดงผ่านตามการเคลื่อนไหวใช่ไหมฮะมีการสื่อสารกันระหว่างภาพและก็เสียงถ้าปราศจากภาพและเสียงเนี่ยภาพยนตร์มันจะทำหน้าที่ได้ไม่สมบูรณ์แต่มันก็มีหนังอีกชนิดหนึ่งนะที่มีแต่ภาพแล้วคุณจะได้ยินเสียงจากการ action ของมันในทางกลับกันสถาปัตยกรรมเนี่ยมันคือการต่อยอดของปริมาตรที่เปิดออกและบีบอัดนั่นหมายถึงว่าปริมาตรหนึ่งเนี่ยเมื่อคุณมีการเปิดผนังด้านหนึ่งออกแล้วก็บีบด้านหนึ่งเข้าไปลักษณะที่สร้างขึ้น ในการเชื่อมโยงเนี่ยมันเป็นการเล่าเรื่องที่ผ่านร่วมกันนั่นก็คือเรื่องของเวลาจบสำหรับเรื่องงานสถาปัตยกรรมกับภาพยนตร์
ถ้าคำถามเล่นๆคือรู้ไหมว่าศัตรูของเผด็จการคืออะไรศัตรูของคำว่าเผด็จการคือศิลปะถ้าพวกเองสนใจนะในตลอดระยะเวลาตั้งแต่มนุษยชาติจากลิงเป็นคนมาเนี่ยศิลปะคือศัตรูชิ้นเดียวที่เผด็จการกลัวที่สุดไม่ได้หมายถึงทหารหรือไม่ถึงอะไรหมายถึงสิ่งที่เรียกเผด็จการนึกออกป่ะทำไมทำไมศิลปะถึงมีพลังขนาดนั้นเองจะเห็นว่าในเมืองไทยเนี่ยเราจะไม่ค่อยมีกราฟฟิตี้เราจะถูกครอบงำด้วยคณะศิลปะหลายๆคณะที่ไม่กล้าแสดงออกทางด้านความคิดเพราะศิลปะมันน่ากลัวที่สุดคือมันสามารถชักจูงให้คนจินตนาการถึงสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ได้เพราะงั้นสิ่งที่เผด็จการไม่ชอบเลยคือการที่ใครสักคนในนี้พ่นกราฟฟิตี้แล้วสามารถทำให้เพื่อนอีกเก้าสิบคนเนี่ยขัดแย้งกับสิ่งที่เรียกเผด็จการได้คนที่ มีไอเดียของเผด็จการก็จะกดทับสิ่งเหล่านี้ไว้เพราะว่าเขากลัว ว่าคนอีกจำนวนหนึ่งจะจินตนาการแล้วเกิดการ เรียกว่าเกิดการรวมกลุ่มแล้วกันแต่คนที่จะมีจินตนาการหรือกล้าออกมาหานั้นได้ก็ต้องมีพลังมหาศาลที่จะ create หรือสร้างสรรค์บางอย่างขึ้นมานั้นหนังสถาปัตยกรรม painting เพลงกวีพวกนี้มันสามารถปลุกจิตสำนึก ของคนที่ มีจิตวิญญาณแล้วกัน คนที่มีแรงขับเคลื่อนอ่ะ คนที่มีไฟในการทำงานคนที่รักตัวเองคนที่รักในการสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองด้วยเพื่อสื่อสารจินตนาการของตัวเอง ให้คนอื่นรู้ว่าสิ่งทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่เขาสร้างสรรค์และอยากจะสื่อสารออกไปยังกลุ่มคนภายนอกกลุ่มบุคคลอื่นสถาปัตยกรรมก็เช่นกันนะครับมันมาถึงจุดที่ว่า งานที่อยู่ตรงหน้าใครใครรู้สึกว่าเหมือนเราเดินซ้ำๆบ้างเราปิ๊งจากส้มปี๊ดเลยเราว่านอกจากส้มปี๊ดมีหลายคน เมื่อไหร่จะจบจากวังวนนี้สักทีวะรู้ไหมไม่แปลกแค่คำถามง่ายๆว่าเครื่องมือในงานออกแบบคืออะไรแล้วพวกคุณนั่งเงียบหมดอ่ะมันก็คือเรื่องที่คุณทำวังทำวนๆคุณทำงานเหมือนคุณแปรงฟันทุกเช้าอ่ะคุณไม่เคยใส่ความครีเอทีฟหรือ backup หรือตีความสิ่งใหม่จากสัปดาห์ที่แล้วที่ไม่มีคุณจะรู้ว่าการเดินทางในสัปดาห์เนี่ยมันค่อยๆโผล่มามันจะมีข้อมูลที่ถูก input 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 ถ้าพวกคุณยังรู้สึกว่าคุณทำงานอยู่กับวังวนเนี้ยแต่คุณยังเลือกที่อยู่ตรงเนี้ยหนึ่งคุณมีความอดทนนะคุณก็อดทนไปคุณทำอาชีพนี้ได้เลยถ้าคุณอดทนมากพอมันเป็นพื้นฐานแน่นอนแต่คุณจะพัฒนาตัวเองไม่ได้แต่ถ้าตราบใดคุณเริ่ม thinking ว่าเริ่มคิดได้ว่างานที่ตัวเองทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะสัปดาห์หน้าจะ input อะไรอะไรลงไปจะตีความ dot ลงไปลงไปสิ่งใหม่ได้อย่างไรบนพื้นฐานเดิมจะตีความลงไปลายลงไปได้อย่างไรจะตีความ volume ลงไปได้อย่างไรจะตีความการ arrangement organization อย่างไรเพื่อให้เกิดการพัฒนาสิ่งใหม่คุณจะรู้แล้วว่างานอาชีพนี้ไม่มีคำว่าวังวนวังวนแค่สิ่งเดียวคือการผลิตงานหนึ่งชิ้นด้วย item มากกว่าห้าชิ้นอีกสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยคุณจะผลิตผลงานที่มันไม่ใช่เรียกว่าวังวนของพวกคุณเนี่ยพวกผมก็จะรอแสดงความยินดีเพราะพวกคุณจะหลุดพ้นกับสิ่งที่เรียกว่าเบื่อว่ะวังวนว่ะ case study ที่ผมให้ดูเนาะบ้านหลังนึงอ่ะ มันไม่ต่ำกว่าสามปีคุณจะอยู่วงวังวนเนี้ยสามปีคุณต้องอยู่วังวนเนี้ยอีกอย่างน้อย สี่ถึงห้า โปรเจกต์ต่อปีซึ่งคุณมีพลังมากพอหรือเปล่าพลังมากพอในการดึง หนึ่งพัน ตารางเมตรแรกโดยที่ไม่มีผ่านการฝึกงานด้วยนะเพราะอย่างที่เคยบอกถ้าคุณสอบกศได้ หนึ่งพัน ตารางเมตรแรกคุณมีสิทธิ์เซ็นแบบรับผิดชอบทั้งหมดเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งเดียวคือถ้าพวกคุณไม่มีไฟมันแห้งว่ะเรียนคณะนี้แล้วมันมันเศร้าอ่ะวังวนห้าปีอ่ะคุณจะอยู่ loop looper อ่ะไปดู looper เลยคุณจะอยู่ในเขาวงกตอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นี่แหละคือสิ่งที่หนังมันตีความชีวิต
เนาะสิ่งที่เราพยายามนั่นน่ะ เราต้องตื่นตัวผมแนะนำอย่างหนึ่งเวลาเราทำงานเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นความของผมเองนะคือผมเนี่ยตั้งแต่ผมเรียนมาเนี่ยจนถึงตอนนี้ผมมักจะเป็นคนล้มแบบตัวเองคือบางทีลูกค้าเอาแล้วแต่ผมยังไม่เอาอ่ะคือผมเป็นอย่างนั้นจริงๆคือลูกค้าเนี่ยเขาเอาแล้วแต่ผมเนี่ยเปลี่ยนเพื่อให้มันดีขึ้นเสมอผมก็จะเจอปัญหาว่าผมต้องนอนดึกสม่ำเสมอจนผมชินผมต้องการต่อยอดหรือว่าพัฒนาความคิดตัวเองผมต้องการที่จะก้าวจากจุดของเด็กคนหนึ่งอ่ะผมมีความฝันผมต้องการจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมไม่ต้องใช้ความพยายามผมต้องวิ่งให้มากความเป็นรูทีนมันไม่พอสำหรับผมผมต้องพยายามสรรหาสิ่งใหม่ๆเข้ามานี่ผมก็แนะนำพวกเราว่าจริงๆจะเรียนคณะไหนหรือว่าจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ยการที่คุณหยุดอยู่กับที่อ่ะมันจะสร้างความเบื่อหน่ายให้กับตัวคุณเองแล้วไม่มีใครสอนเราได้นอกจากเราบอกตัวเราเองเพราะนั้นจริงๆความสนุกอ่ะมันคือต่อมสมองของเราเองใช่ไหมฮะพยายามคิดว่ามันสนุกถ้าเมื่อไหร่เราเชื่อว่ามันสนุกมันก็คือสนุกเพราะนั้นไม่มีใครบอกได้ในเรื่องความเชื่อคุณต้องสร้างศรัทธาขึ้นมาจากตัวคุณเอง